อ่ะถามว่าทำไมถึงต้องมีพี่ๆทั้ง 3 คนเป็นนักมายากลมาเล่นกัน แต่ที่ต้องเป็น 3 คนนี้มาเพราะว่าเราจะเล่นเกมนี้ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Mogel Motte ใช่ครับ ทีนี้ก็จะไปที่
นิว กู challenge ไอ้สัส ยังไม่ได้พูดไม่ได้พูด มึงคิดว่ากูเป็นยังไงเหรอ กูอะมหาโจร
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านครับและนี่คือรายการ
บอร์ดเกมไนท์บอร์ดเกมไนท์เอ้า
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่หลายคนคิดถึงยอดวิวนี่ โอ้โห ถล่มทลาย แต่ว่าวันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษ
ค่ะคุณ
นะครับผมเพราะว่าเรามีแขกสุดพิเศษ board gamer คนพิเศษอยู่กับเราด้วยครับต้อนรับทั้ง 3 ท่านเลยครับปรบมือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำทีละท่านเลยครับเริ่มจาก
ฟลุกครับชื่อฟลุกครับ
คุณเป็นใครมาจากไหนครับ
เป็นพี่ชายสุดที่รักของอาร์ตครับ
ที่ต้องใช้คำว่าพี่ชายสุดที่รักเพราะว่าอาร์ตตายแล้วนะครับ ยังคุณเป็นใครครับ
หนึ่งโซนิกครับ เป็นนักมายากลนะครับ เพจ 999 Magic
เป็นพ่อค้ายอาร์
เป็นพ่อค้ายอาร์ตถูกต้องครับ
ไอที่ไอตัวนี้มันมีอะไรมาเล่นเรื่อยๆพี่นี่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้ฉายาว่าโซนิกครับ อะไรมัน
ตัวการ์ตูนไงตัวการ์ตูนโซนิกตัวสี
เป็นเมนเป็นเมน
ใช่เป็นสายฟ้าเลย
พอเม่นแล้วแปลงร่างเป็นเฮีย
มีความบอกว่าเหี้ยบอกไม่รู้พูดได้ไหมแต่พูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อมิวครับ มิวซุปเปอร์จิ๋ว
อะไรมันเล็กครับพี่
ไม่ใช่
รายการ
ถามว่าทำไมถึงต้องมี 3 ท่านนี้มาเล่นเกมนี้
ใครถามปะ
อะไร
ใครถาม
พ่วงกับ
ถามเหรอ
ถามมาถามว่าทำไมถึงต้องมีพี่ๆทั้ง 3 คนเป็นนักมายากลมาเล่นกัน แล้วมีพี่เป้ยมีโอปอลมีดิโอมานะครับ3คนหลังคือเติมให้เต็มเฉยๆไม่มีอะไร แต่ที่ต้องเป็น 3 คนนี้มาเพราะว่าเราจะเล่นเกมนี้ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Mogel Motte หรือชื่อภาษาไทยว่าเจ้ายุงร้ายว้ายหลุดมือ
เฮ้ยเยี่ยม เขาเสากันแล้วคนนั้นกันแล้วหนู
ตอนซ้อมมาแล้วก็อยู่ข้างกูไงกูก็เอ๊ะ
ไม่ต้องห่วงกับรายการเรา free form
วันนี้ก็คือเชิญนักมายากลระดับประเทศมาเลยก็คือเน้นว่ามือไวไว้ก่อนเกมนี้มันต้องใช้ความมือไวมี trick หลอกล่อ
เอาเลยนะแจกเริ่มต้นคนละ8ใบทีเนี้ยยังไม่มีใครเป็นการ์ดนะครับผมอันนี้หยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมาทำไม ตังค์ขึ้นมาทำไม ตังค์ขึ้นมาทำไม
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเขากูแล้ว
ใช่กูด้วย
รู้ไหมกูสื่ออะไร
อะไรครับ
ร้อนเงิน และที่สำคัญมาฟรี
ให้มิวทำบ่อยๆเดี๋ยวหาจังหวะทิ้งไป
เข้าหน้ากูเลยค่ะ
ผมมึงหายไปแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องกูพูดมั่ง นั่งรอ
จะดึงนิ้วเนี่ยจะดึงนิ้วเนี่ยนิ้วโป้ง
ผมต้องการผู้ชนะ
โอเค
นี่เขามาเวจริงจัง
ถูกต้อง
นี่มาเล่นจริงจัง
จะไม่มีการเล่นไมค์กลเกมบึง
ไม่มี
เห็นจับนึกว่าจะดึงนิ้ว
แหวนสวย
อันนี้แหวนสวย
ฉายาฟุ้งมือปีศาจ
ขอดูหน่อยพี่ฟูอยากดู
จริงจังไงดึงออกครับดึงออก
ผมดึงออกได้ครับขออนุญาตนะฮะ
ติดข้อเนาะ
ติดข้อ
ผมสอนให้ถอดตรงๆไม่ออก
ต้องทำไง
นี่บิดอย่างนี้
ครับ
แล้วดึง
เฮ้ย
เคาะกับโต๊ะดู3 ครั้ง
เคาะกับโต๊ะ1 2 3นี่ของจริงนะ
โอเค2 นิ้วชี้โป้ง
ครับ
ทำเงี้ย1 2 3ถ้ากำได้ จ่าย 2,000
เฮ้ย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้
ครับผม
ถ้ากำไม่ได้ขอยืมเนี่ยกลับบ้านสนุกมากเลย
นี่
พี่ฟุ๊กใช้แค่แบบโป้งชี้
2 นิ้วชี้โป้งเอง
ผมกำได้ผมได้ 2,000 เลย
ง่ายมาก
นับสาม
1
ครับ
2 2 2หาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไงเล่า
อีกรอบไหมอีก3 กล่อง
เฮ้ยนี่ไม่เชื่อ
ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
ธรรมดาเว้ย จริงเดวิดเขาก็ฟีลแบบมาเล่นกับผมนะเว้ยผมไม่ได้คุยนะอันนี้พี่เล่นแบบว่าไฟเดี๋ยวผมเล่นกลไฟให้ดู ธรรมดาเลยผมย้ายไฟได้
ไม่นะไม่นะ
ขอดนตรีหน่อยเติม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 
เติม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 ลิซ่า
เติมเติมเติม
ไม่ใช่ที่ดีเลยวะ
แทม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 
แทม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 
แทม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 ปุ๊บ ไปไหนวะ
โอ้ไม่ติด
กลับไปเป็นผู้กำกับไป
บ้า ไม่เอาพากันกระจุยกระจายแล้ว
เอาไปกูต้องเร่งไฟว่ะกูต้องเร่งไฟค่ะ
เอากูมาดูเฮียอะไรเนี่ย
อีสัตว์กลแหวนพี่ฟูกูจืดเลยนะ พี่ทำไงวะ
ผมเล่นก่อนนะ
พี่โกงไม่เก่งมันไม่ต้องมาจับพี่เพราะว่าส่วนใหญ่อะสาย street จะเป็นเล่นกับโต๊ะแต่เวทีอะจะพาเพิ่มได้
กล street กับกลเวทีไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
กลเวทีจะซ่อนเนียนกว่าการโกง
พามคือไง
พามคือการซ่อนไพ่อย่างเช่น
อันนี้ยังไม่นับนะ
อันนี้ยังไม่นับอันนี้กองกลางใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นเราทำแบบเนี้ยมันคือการซ่อนไว้ในมือ
เฮ้ย ไวมาก
เรื่องไหม
ไปตึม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 
ลิซ่า จะดูย้ายไปเฮ้ย ไปไหนอะ
พุ่งกลับมา
ไป
ก่อนที่ผมจะเริ่มเกมมีใครจะเล่นอะไรอีกไหมครับผม
ไม่มี
เริ่มเถอะกูปวดขี้แล้ว
เริ่ม
เริ่มเกมได้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มเลยปกติแล้วคนที่เป็นการ์ดเป็นคนที่อายุมากที่สุดแต่วันนี้เพื่อความเสมอภาคเท่าเทียมโอน้อยออกกันแปลกประหลาดเป็นการ์ดโอน้อยออก
เฮ้ย
ยัง
ดำสองดำสองครับ
เป่ายิงฉุบเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใครแพ้เป็นการ์ด
พี่ออกขอน ที่ออกค้อน
ไหนบอกออกค้อน
เกมนี้ speed แล้วไหวพริบอันนี้บัฟฟินมาแล้ว
ครับ เอาใหม่ปุ๊บ ดังนั้น
พี่หนึ่งเป็นการ
พี่หนึ่งเป็นการใช่ครับ
เอ้าตัว
ไอ้บิวมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
ดังนั้นพี่หนึ่งเป็นการ์ดนะครับพี่หนึ่งได้เล่นก่อนด้วยแล้วเดี๋ยววนซ้ายนะครับเดี๋ยวผมเปิดไปเริ่มต้นให้เปิดปุ๊บคือเริ่มเลยนะ จับคนโกงได้จับเลยนะครับพร้อมนะครับ1 2 3เริ่มต้นที่5ครับ
อันนี้ผมลงก่อนใช่ไหม
ใช่ครับต้องลงมากกว่าหรือน้อยกว่าในกรณีนี้คือต้องเป็น4หรือ
เดี๋ยวนะยังแบบนี้ลงได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ตัวนี้ไม่ได้
เพราะนี้เลขเดียวกัน
อ๋อถ้าคนละเลขแต่นี้ได้
ใช่แต่พี่ตัวเดียวอ่านพี่เป็นการ์ดพี่เลย
ไอ้ปุ๊ก
ไอ้
ไอ้ออนไป มาคนละเบอร์
ดังนั้นเนื่องจากโดนจับได้นอกจากเป็นการแล้วไปที่โกงเมื่อกี้ต้องเอากลับขึ้นมือ
เอากลับขึ้นมือด้วย
ดีดกลับมาแล้ว
ดีดกลับมาแล้วไม่ได้อย่าโกหก
กูอยากลวงบ้าง
ผมเป็นการใช่ไหม
ใช่อ่ะแต่เมื่อกี้
เอาคืนมาแล้วนะ
คือแล้ว
เมื่อกี้พี่หนึ่งเป็นคนลงนะเข้าใจผมต่อนะ
โอเค
แต่กูเห็นตาพี่หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วจับเลยไวมาก ตาแบบอึ๊กแบบโอ้โห
แล้วตาใครครับ
อันนี้จะเป็นตาผมเพราะเมื่อกี้พี่หนึ่งเพิ่งลงไปใช่4ดังนั้นผมก็เอาวนกลับมา
อะไร
ไม่ได้
มึงจับกล้องเลยมึงจั่วเลยกูทิ้งตั้งแต่คุยกับมึงตั้งแต่กูจับมึงแล้วอันใบนั้น
กรรมการว่าไง
ใช่
ดังนั้น
จับมึงจับเลยโดนสองดอก ไอ้บอสอะไรใครกูจะจับกูเหรอ
ยังไม่ได้พูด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 เอาไว้เฉย
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
กูทิ้งก็ไม่กล้าพูด
ถือว่าจับพืชนะพี่ฟุ๊กจวนหนึ่งใบนะ
หนึ่งใบ
ผมลงแล้วนะ
เอาดิไอ้ฟุ๊กมึงหมูมากเลย
ผมลงตามกติกาแล้วนะ
โอเค
ครับโอเค
แล้วเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ย
เอา
พี่มิวไอ้มิวเอามาให้กู
ดังนั้นเนื่องจากเป็นยุงแล้วตบไม่ทันดังนั้น
เป็นยุงตบไม่ทันไม่ได้
เราทุกคนครับเอาการ์ดในมือหนึ่งใบส่งให้พี่มิวครับ
มาโอ้ยเยอะเลยอ่ะกี่ใบวะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อันนี้ของเปย
5 ใบเบาๆคนละใบคนละใบคนละใบ
อ่ะคนละใบ
ใช่ใช่
ไป
หยุดกดครับกล้องดู นี่ขานี่
ดูกล้องไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกกูทิ้งตั้งแต่ตอนที่กูทำอย่างนี้แล้วกูปล่อยไปแล้ว ใช่ป่ะใช่ป่ะกู challenge ไอ้สัส
อะไรนะ
challenge กูมีหลักฐาน
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
แต่กูไม่ผิด
เอางี้นะเดี๋ยว
อ้าวทีนี้กรรมการต้องแม่นหน่อยต้องดูดีๆใครทิ้ง
เอาอย่างนี้นะเพื่อความเข้าใจตรงกันนะกรรมการข้างนอกช่วยกันเช็คเลย5 คู่ช่วยกันเช็ค คำตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด
โอเค
ตามนี้นะครับไปที่พี่เป้ยครับตอนนี้เลข4ต้องลง3หรือ5ครับ
ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาไม่มีอะไรคุณโอ๊คครับเชิญ
เชิญครับ
2ค่ะ
ลงไม่ได้ครับ
อะไรของคุณโอ
อะไร
อ้าวเหรอ
มือต้องทิ้งไปนะต้องโยนทิ้ง
ขอโทษครับ
อะไรปุ๊ก
ไม่มีอะไรอย่าลนเลยก็ไม่มีอะไร
คุณโอบต้องลงไปแล้วจบแล้วลงไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปที่พี่มิ้วครับ
อะไรอะเลขอะไร
เลข3
เลข3เลข3
มึงก็อย่าบังพี่ฟุกเขาสิ
ใครมีเลข2
อุ้ยไปก่อนไปก่อน
เนื่องจากเลข2แมงสาบพี่เป้ยมาก่อนอันนี้ของใครบ้างครับ
ผม
คืนครับไม่ทันครับ
อ๋อคนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียว
เอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่เกี่ยว
แล้วก็เริ่มที่โอปอ
ใช่ครับทีนี้ก็จะไปที่
มิ้ว
อันนี้ตัวเลย
สนุก
โอเคเมื่อกี้เป็นแมงสาบพี่เป้ยแย่งคิวได้ถือว่าลัดเข้ามาที่พี่เป้ยเลยนะครับที่เหลือก็คืนไปแปลว่าคนต่อไปที่จะเล่นคือคุณโอเอาอย่างนี้นะ make clear นะจากการที่เมื่อกี้พี่บิวโอ้ challenge รุนแรงมากเราทุกคนเองถ้าโกงแล้วโดนจับได้ ก็ต้องยอมรับว่าโกง ถ้าเกิดว่าเราโกงเรายังดื้อดึงแล้วกรรมการฟ้อง2เท่านะครับ คือหมายถึงนอกจากคุณต้องเก็บใบที่เพิ่งโกงไปคุณต้องจั่วคืนใบหนึ่งด้วย
โอเคแล้วตอนนี้ไอ้ใบนี้มาอยู่ที่ผมเป็นตัวอย่างเอาไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่อะ
ไม่มีการเครดิต
ดังนั้นเราไปที่คุณโอบต่อนะเมื่อกี้พี่เป้ยเป็นคนลง
อะไรอ่ะจะจับไหมล่ะ
ก็คุณถามว่ามึงทำอะไรวะ
ไม่มีอะไร ไม่ทำอะไร
เนี่ยเล่นยากอ่ะพี่หนึ่งเล่นยาก
ก็จะไปที่คุณโอบฮะ
3ค่ะ
3อ่ะแต่เป็นแมงมุมทีนี้ยัด1ใบในมือให้ใครก็ได้
พี่แล้วกันน่าจะมือไว
ไปที่พี่มิวครับ2ได้ครับโอเค
อ่ะทีนี้ตามผมนะ
ต้องลง1หรือ3ครับ เราทุกคนหยิบจากกองทิ้งคนละใบครับ
หยิบจากกองทิ้งคนละใบเหรอ
ใช่ครับอ่ะผมเอาเพิ่งทิ้งเนี่ยมา
ไปพี่ฟุกหยิบหนึ่ง
ครับ
ทำไมอ่ะ เอาดิเอาก็เอาดิ
เราแหวกกัน
ได้แมงสาบ
ตาดีโอวะ
ใช่ต้องเป็นตาดีโอนี่ละกันสี่แมงมุม แปลว่าผมยัดได้1ใบผมยัดใครดี
ใครเยอะแล้วมันทำเยอะแล้ว
ครับ ได้
นี่
ผมเอาไปอกก็ได้
เออ
เหลือใบเดียวแล้วทีนี้คนก็ไม่ต้องกังวลแล้วผมจะโกง
ตาใครผมอะ
ต้องเป็น5หรือ3ครับ
เอาจะต้องเฮ้ยยุกเฮ้ยยุก
ไอ้เดียว
ไม่ ดังนั้นแล้วครับเราทุกคนครับเสีย1ใบโยนไปให้พี่มิ้วครับ
พี่มิ้วเอาไป
ตอนนี้ไพ่กูเยอะมากเลยเชื่อ
ตอนนี้พี่ไพ่เยอะแต่ตอนนี้ผมหมดแล้วค่ะ
ทำแล้วแพ้แล้วโดนอะไรบ้าง
ไม่มี
ก็แค่นี้เองก็กูยอมแพ้ อยาก
ตาวะล่ะ
ไม่เล่น
ยังไงดีพวกเรา
พอแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องโกง
ไอ้เหี้ย
ดังแป๊ะ
นี่แหละครับผม Mogel Motte นะครับ
เฮ้ยโวยวายโวยวาย โวยวาย
ยังไงพูด
ไม่ยุติธรรม
ทำไมพี่
มองข้างนี้ไม่เห็นกูอยากนั่งข้างนี้
ได้ไม่มีปัญหา
เปลี่ยนได้อีกใช่ไหม
ได้
พวกไปนั่งข้างนอกดีกว่า
สลับพี่ฟูสลับหนูมา
สลับเลยสลับเลยเอางี้ได้ไหมในฐานะที่เมื่อกี้พี่มิ้วเป็นการ์ดคนล่าสุดผมให้โอกาสพี่มิ้วยัดการ์ดให้ใครก็ได้
ไอ้ มึงเก่ง
มันใกล้ตัวเราหรือเปล่า
ไอ้มันเก่งนะ
มึงไม่ได้ทิ้งคนหนึ่ง
ก็ใช่ไงกูก็ไม่ทิ้งกูเคยโกงอ่ะ
ไอ้โป๊กมึงหมูมากเลย
เยอะเลยอ่ะกี่ใบวะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อันนี้ของเปย
กูเคยโกงอ่ะ
สับกันนะฮะ
เปลี่ยนการได้ป่ะเปลี่ยนการ
ผมไม่ทันแล้วเฮ้ย
ดูนะ
ถ้านักเลงต้องทีเดียวจบ
เด้ถ้านักเลงต้องทีเดียวจบ
นักเลงทีเดียวจบ
มึงคิดว่ากูเป็นยังไงเหรอกูอะมหาโจร เพราะพี่อยากให้ฟุกจับ
หนูสนับสนุนอยู่แล้ว
เด้
มีวิธีสับการ์ดให้สวยๆไหม
ฟุกทำได้
ฟุกเล่นไหน
ฟุกโยนขึ้นไปปุ๊บทุกใบแล้วรับนะหล่นแม่งทุกใบเลย
สับเงี้ย
ไม่ได้จบอ่ะไหนก็
นี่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 
นี่
เฮ้ยจะ
ค้าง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 ต้องมาค้างต้องมา
เอโด
เฮ้ย
ไพ่บิน
เอาดิเอาดิ
เอาแล้วผมมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งทำได้เหมือนพี่เป๊ะเชิญคุณคังโคก
ผมเห็นแล้วนักมายากลเนี่ยจะมีแบบว่าแปลกันทุกคนเลยแสดงว่ามันต้องมีทริคอะไรที่แบบว่านิ้วมันจะแบบรวดเร็ว
มึงดูหน้าพี่บิวด้วย
โอ๊ย
ผมมาท้าใหม่ผมมาตักบริบูรณ์แห่งวงการมายากล
เอาเป็นว่า เอาว่าพี่มิ้วผมขอโทษแล้วกัน
ทำไมวะเอากูมาทำไม
งาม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 
เอาดิ
พี่ฟุกเลยเพราะพี่ฟุกเป็นกา
โอเคนะ
พี่ฟุกเลย
เอางี้นะผมเปิดใบนี้ปุ๊บคือเกมเริ่มเลยแปลว่าโกงได้ทันทีนะครับพร้อมนะ1 2 3ไปครับเริ่มต้นเลข3พี่ฟุกลง2หรือ4ครับ
ได้ครับแล้วมาไงที่ไม่มีไร
ไม่เห็นไม่เอาเลย
ลงอ่ะผมต่อเลยผมไปโอ้ย2ว่ะ อันนี้แล้วกันไป3ไม่มีกูเอานะเอาพี่เป้ยนะครับพี่เป้ยลงได้ไปที่พี่ฟุกครับ
โอเคไม่นะ
ได้ครับได้เลยครับผม
เล่นตามเกม
เล่น
จริงๆเล่นตามเกม
เล่นตามเกม
ผมคารวะเลย
เฮ้ย
อ่ะโอบได้ครับโอเค
ปุ๊บเบอร์เลย
มีอะไรดูเกม
ผมลงหมดนะแปลว่าที่เหลือครับหยิบคนละใบจากกองทิ้งครับเริ่มจากพี่เป้ยครับ
ต่อไปผมนะ
ใช่ครับไปหยิบไปครับหยิบที่ชอบที่ชอบไปฮะแนะนำหยิบใบเทาครับแค่นั้นเอง
หยิบที่ชอบ
หยิบที่ชอบครับ
ชอบมัน
ดีครับผม อ่ะคุณหนึ่งใบ ผมลงแล้วไปพี่เป้ยครับ
โอเคกำลังเล็งกันอยู่ตอนเนี้ย
เล่นแล้วมี
ไพ่ตก
ให้ตกโกงเปล่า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 
ตาน้องเป้ย
ใช่ ไม่อะไร
ตกเล่น
ตกไปก่อน
ไม่ดู ไม่ดูว่ามันไม่ใช่โยน
แป๊บนะหนูเป็นคนเหี้ย
เอามา
ไปฟุกเริ่ม
5 5 5
5โอเค ไปที่พี่มิวครับ1หรือ4โอเค4ที่1ครับ ตอนนี้4ต้องลง3หรือ5ครับ โอเค อ่ะผมเมื่อกี้โอบลงแล้วตาผมเนาะ5แปลว่าผมต้องลง1หรือ4อ่ะผมมี1อ่ะเหลือใบเดียวแล้ว
ไปลง
แปลว่าอย่างนี้ผมไม่สามารถแบบผมโกงสอดนี้ปุ๊บอันนี้ไม่ได้แล้วโอเค
โอเคโอเคนะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรมีอะไร
ทำงานกันเก่ง5แล้วครับอ่ะ
มันมองกูเนี่ย
1อ่ะทีนี้เป็นแมงมุมต้องยัดไพ่ให้1คนครับยัดไพ่ เขา
ก็มันเหลือใบเดียวอ่ะ
น้อมรับไว้แต่โดยดีคุณโอบเชิญ
อันนี้
ยัดไข่1ใบเพราะเป็นแมงมุม
ยัดดิโอ
เอามาสิ
หมดหมดหมด
แค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ย จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้ยืมอ่ะ ไม่จบไง
ได้
มีเกมใหม่มีกดมาได้เรื่อย
แม่เดี๋ยวก่อนหนูว่าอยาก recap ตรงนี้มากเลยพูดได้เลยป่ะตอนเนี้ย
ได้
พี่มิวว่าเขาเหมือนล่อนการ์ดออกไปแต่พอเขาสะบัดไพ่มันหายอ่ะแล้วสักพักไพ่พี่เขาก็หล่น
อ๋อคือนึกว่าเขาล่อนไพ่มาใส่มือเนี่ย
อย่างเงี้ยเขาถืออยู่อย่างเงี้ยอะไรกูอย่างเงี้ยกูก็ดูละอีดอกแล้วพี่ฝูเขาจะเห็นปะวะอยู่ดีเขาปุ๊บ มันหาย
ตอนจังหวะที่ไอเนี่ยมันมีคนปาไพ่ป่ะ
ไม่มีไพ่หลง
ไพ่หนูว่าไพ่
ไม่แล้วมันล่วงได้ไงล่วงได้ไง
ไพ่ ไพ่พี่มิวว่าติดมาโดนหน้าพี่แล้วมันหล่นแต่พี่คิดว่าไพ่ตัวเองมันเฮี้ยนะ
ผมต่อนะ2อ่ะผม3โอเค
อ่ะไป4
ครับ
4เหรอ เอาเลยนะ
เอาดิเอาดิพี่นะพี่นะ
ผมเฮ้ยอะไรพี่
เอาดิเอาไม่รู้ตาใครก็ได้
ตาอันนี้เอฟเฟกต์อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรพี่ทิ้งได้ไง
อ๋อ
พี่เป็นคนเดียวที่ทิ้งได้
พี่เป็นคนเดียวที่ทิ้ง
เลขอะไรอะมอง
อันนี้เลข3เลข3อันนี้เลข3
3
ถูกแล้วพี่เล่นใบนี้ได้
2ไป
2ไปปุ๊บมดครับเราทุกคนเก็บคนละ1ใบเริ่มจากพี่1ก่อนอ่ะผมเพื่อพี่เลยผมหยิบใบนี้เลย ผมหยิบใบนี้เลยผมเพื่อพี่เลย อะไร เราแวงกันไปหมดแล้ว
หยิบนี่ละกันหยิบมั่ว
พี่ไม่ต้องหยิบพี่ไม่ต้องหยิบ
อ๋อไม่ต้องหยิบเหรอ
พี่ไม่ต้องหยิบพี่ไม่ต้องหยิบ ใช่พี่เป็นคนทิ้งไง
รู้ได้เหลือเยอะไงงง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมเบอร์เมื่อกี้ใครทิ้งมดวะ คนทิ้งหมดคือ
อ๋อตากูเพราะ ตะกี้ไอ้มิว
ใช่ มี2หรือมี4ไหมครับ
โอ้ยสัตว์ทิ้งผิด
ถ้าไม่มีตัวครับ
แต่เรา
ใช่คุณโอบ
จบ
เฮ้ย
ชนะอีกแล้ว
เนี่ยยืมกูไปแท้ๆกูกะแบบชนะแน่ๆแม่งก็วนแม่งก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วกูทิ้งไปเต็มเลยเนี่ย
เขาทิ้งนี่เขาสะบัดปุ๊บแล้วมันหาย แล้วมันทนพี่แล้วไพ่มันหล่นแต่เรามองไม่เห็น
พี่ทำหนีป่ะ หนีป่ะ
แล้วมัน
ใช่
ไปไหนเงี้ย
เอามันหายมึงคนเดียวทุกคนก็เห็นกัน
อ่ะนี่แหละ Mogel Motte ถามพี่ๆความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุก
สนุกระแวงนะ
สังเกตเดี๋ยวง่ายว่านักมายากลจะแพ้ระแวงกันเอง ปล่อยช่องว่างให้คนธรรมดาเนี่ยจริงๆด้วยเนี่ยไม่ชนะ
นักมายากลเนี่ยเวลาเขาจะทิ้งอ่ะเขาจะทำให้เหมือนทิ้งแต่เขาจะไม่ทิ้งเพราะเขาจะหลอกให้จับทิ้งไง
พี่มิวอย่างเงี้ยปุ๊บมันหาย
อ้าวนี่ถือว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่นะครับและเป็นอีกหนึ่งบทเรียนว่า 1 นักมายากลอย่าระแวงกันเอง 2 อย่าจับโจรมาอยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่ๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ขอบคุณพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งสวัสดีครับ พี่มิ้วซุปเปอร์จิ๋วครับ
มี
ไอ้ก่อนจากกันเดี๋ยวให้พี่ๆฝากช่องทางติดตามหรือมีผลงานมีอะไรให้ติดตามบ้างเริ่มจากพี่มิ้วก่อนครับติดตามพี่มิ้วได้ทางไหน
ดู YouTube ได้นะครับรายการ Super 100 Super 10 ก็เป็นพิธีกรภาคสนามอยู่ทางช่อง Workpoint
ครับ
ครับผม
พี่หนึ่งครับติดตามผลงานพี่หนึ่งยังไงได้บ้างฮะ
ก็เพจนะครับ999 Magic นะครับก็จะมีอัปเดตคลิปมายากลใหม่ๆบ่อยๆนะครับ
พี่ฟุ๊กครับนอกจากเป็นการแล้วผลงานล่าสุดมีอะไรบ้างฮะ โทษ
พูดไม่ได้ติดตามนะครับที่ YouTube ฟุกมือปีศาจหรือว่า TikTok อะไรก็ได้ครับมีหมดทุกช่องทุกสื่อนะครับมีหมดเอาผลงานมาทิ้งหมด
โซเชียล
เอาผลงานไปทิ้งไปหมดโอเคดีครับผมขอบคุณพี่ๆทั้งสามคน
ครับ สนุกมาก
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวชวนมาเล่นกันใหม่อีก
ยังจะชวนอีกเหรอ
เดี๋ยวคราวหน้าไม่ต้องใช้สายตาขนาดนี้แล้ว
โอเค
ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะ TVmunk Official นะครับผมถ้าดูแล้วชอบดูแล้วใช่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าดูใน YouTube อย่าลืม Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยเวลาคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มเติมนิดนึงข้างปุ่ม Subscribe มีปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครนะครับผมสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้เช่นเดียวกัน TVmunk Official กดไปดูได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับกับพวกเรารายการ
บอร์ดเกมไนท์
อย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม เย้
ใครก็เล่นนะ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ